ภูเขา กล้องสั่นแน่ขออภัยเด้อครับบ่มีไม้กันสั่น ฝั่งนี้ก็ เป็นภูเขา เป็นป่าบังบ่เห็น ก็เวลาฝนตกฝนลงก็ค่อยไปค่อยมานะครับ ถือว่าอันตรายพอตัวอยู่ มันลื่นครับ อุดร 43 กิโลครับเนี่ยครับ น้ำตกเต้าโต้ 1 กิโลเมตร มีโอกาสก็สิถ่ายให้เบิ่งหลายๆหม้องนะครับ คันบ่นอนนะครับ คันนอนก็จั่งว่ากันใหม่
นอนอิ่มแล้วบ่นอนอิ่มไว้แล้วบ่น่ะถ่ายรูปเจดีย์บ่เนี่ยบ่
โอ้นะครับอยู่
เออเห็นบ่
กลางเขาสิมีเจดีย์โอ้ต้นไม้บัง
บังเลย คนบ่มีแฮงอีกติบ่ เออ ว่าให้มันแข่งขันกว่านี้แน่ว่าซั่น
เออมันเป็นสไตล์ของแบบนี้
บ่มันเป็นสไตล์ว่าซั่น
ทุกคลิปทุกนั่นต้องเว้าแบบนี้นะ
อ๋อมัน อ๋อมันเป็นสไตล์เพิ่นว่าซั่น
เออ
เว้าแข็งแรงบ่ได้สไตล์ ข้ามคน
ถึงแล้วครับนี่ครับ ศาลปู่หลุบ
สั่งกินบ่ได้บ่กินมื้ออื่นเด้
ผ่านไปผ่านมาก็แวะสักการะได้ครับ ศาลปู่หลุบแห่งภูพานน้อย
สาธุสาธุสาธุ ครับไปเด้อ
ศาลปู่หลุบนะครับ กล้องก็สั้นๆ
แก้วนะครับ จับ
อันนี้ทางขึ้นวัดดอยเทพสมบูรณ์ครับที่มี พระพุทธรูปยืนอยู่เมื่อกี้ครับ เป็นเฮ็ดใหม่นะ อันนี้ทางลงน้ำตกครับ ฝั่งพุ่นก็จะมีเจดีย์ ค่อยไปค่อยมานะครับ
ผู้ใดเป็นงู เอา
ก็พอชำนาญเส้นทางครับพยายามค่อยไปค่อยมา
มันกินน้ำเย็นมันจะคลองกินน้ำเย็น
มันสิมีร่องรอยครับ ร่องรอยแห่ง การ ถูกเสียดสี บ่ชำนาญเส้นทางก็พลาดได้ครับ นี่สิเป็นโค้งซ้ำนี่
เนี่ย
นะครับเห็นว่าตรงแดงๆค่อยไปค่อยมาระมัดระวัง
อืม
ก็สิมีจุดพักรถอยู่เทิงสันเขาครับ สำหรับเครื่องร้อนเบรกร้อน
เอากาแฟ
มี จุดพักรถจอดกินข้าวกินน้ำกาแฟมีครับ เข้าห้องน้ำ
เอากาแฟใหญ่
ก็สิมีอ่างเก็บน้ำน้อยอยู่นี่ครับ นี่ครับ
เอากาแฟ
องค์การชลประทาน จุดพักรถขายกาแฟกิน กับข้าวกับน้ำ เห็ดก็มีนะครับ นี่เห็นบ่นี่เขาเจ้านั่งขายเห็ด แวะซื้อได้เห็ดภูเขาโดยแท้ครับ
ภูเขา ป่า
ครับเอาต่อไปเบิ่งทางลงครับ